เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้ทุกคนครับผม กสิโทเอา แนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน วันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่สิบสี่พี่น้องละ เลขเบิ้ล เลขบนมันออกกันแปดเจ็ดเจ็ดสองตัวบนก็คือเจ็ดเจ็ดนี่แหละพี่น้องนะ ส่วนเลขล่างก็คือ เก้าแปด ของพ่อเซียนทุ่งฝนนะเลขวินเอ้ยเลขวิ่งนี่มาบนล่างแน่พี่น้องเนาะเลขวิ่งเข้าบนล่างแต่ว่า จับคู่กับบ่เข้ากับมีแต่เจ็ดแปดหกแปดเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย เลขวิ่งเข้าบนล่างนะพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าบนล่าง จับคู่บ่เข้า เนี่ย ตัวเน้นของเพิ่น หกแปดเจ็ดแปดเลขมันออกเจ็ดเจ็ดนี่เห็นบ่ มาในส่วนเลขล่างบัดอันเก้าแปด บ่เข้าพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งนี่มาบนล่างเลย เข้าบนล่างเลย เออ เอฟ ซี พี่น้องเฮากดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวสิได้ไปหาอันพ่อเซียนทุ่งฝนอยู่ เพราะว่า รัฐบาลไทยพ่อเซียนทุ่งฝนเข้าสี่หาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้าสี่ห้าตรงๆเด้อรัฐบาลไทยพ่อเซียนทุ่งฝน มี มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเด้ ของพ่อเซียนทุ่งฝน เลขทุกตัวนี่ เลขสี่ห้าห้าสี่มันกลับในตัวเลยของพ่อเพิ่น นี่เด้อ สิบ่ได้สิบ่ได้เลขมันสิบ่กลับแน่ตาซุ่มมัน ห้าหกสี่หกนี่ เห็นบ่ อันนี้คือรัฐบาลไทยพ่อเซียนทุ่งฝนเด้อเพราะว่าฝนตกมื้อนั้นเนาะ เมื่อโทรไปเอาน้ำพ่อฝนตกมันย่อยใส่นี่ ห้าสี่แล้วก็สี่ห้ามันกลับในตัวนะพี่น้องเห็นบ่ เลขห้าสี่สี่ห้ากลับในตัวเลย เข้าสี่ห้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่ เอฟ ซี พี่น้องเฮากดติดตามไว้ ที่บ่ได้พลาดพ่อเซียนทุ่งฝน เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางได้เลขหกคู่ แต่เลขล่างก็ยังเลขวิ่งเข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนี่ย พี่น้องเฮาก็จะเบิ่งผ่านไปซื่อๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เสียเงินเสียค่ำอิหยังดอก กดฟรีดอก อย่าย่านเสียเงินบ่ได้เสียจักบาทดอก โอ้เขียนผิดล่ะ ต้องเขียนตัวจอยมันสิบ่สุด เป็นไหนข้าตะเว้าไหลเขียนผิดบ่ ที่แรกก็ทรงใหญ่ใหญ่สวยลงสวยลงป่านหางแล่น เรียกพ่อนี่บนล่างได้อพี่น้องได้อบนล่างแล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อม พ่องัวไปลามมาเนาะ
ฮัลโหล
พ่อหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ขออันตั้งแดนนะครับ
<laughs> เล่าอ่ะ
ครับ พ่อเป็นจั่งใดพ่อรัฐบาลไทยได้หลายปานใด
เออได้ทุนขึ้น
โอ้ได้อยู่ได้อยู่แม่นบ่
ได้ตัว
เพราะว่าเลข
มันหาซี่มันซี่ซี่มันหาซี่ซี่หามันกลับในตัวเนี่ย
เออมันเออเลขหาสี่สี่หามันกลับในตัวจังว่า
ได้ทุนขึ้นละ
โอ้ ดีอยู่ดีอยู่อันซุ่มที่เขาฝากมาโอ้ซุ่มที่ฝากเขาไว้ได้ขึ้นหมดตัวนี้
<laughs> ขึ้นไปแล้ว
โอ้ดีใจน้ำพ่อดีใจน้ำที่ฝากเขาไว้แล้วก็ได้ขึ้นนี่
<laughs> มันสิมีมือนึงกันยังวะ
ของผมนี่บ่มีโอกาสเลยว่าจะได้ขึ้น
มันสิได้
เอาเลขเอาเล่าพัฒนาพ่อ
ลาวบ่
เออพ่ออันเดี๋ยวผมจีไปเยี่ยมไปยามประประมาณมาเที่ยวใดรัฐบาลไทยพ่อ
ไหวรัฐบาลไทยนี่เอา ประมาณวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกคนแล้ว
ยี่ห้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่วันที่ยี่ห้าเนาะครับเนาะ
ครับยี่สิบห้าก็ได้
โอ้ยี่ห้าบ่ได้เพราะว่าผมไปโรงพยาบาล
เออ
เอายี่หก
ว่างเมื่อใดมาเมื่อนั้นก็ได้
ครับยี่หกครับ
เออ
ครับครับเอาเอาอันด้าวพัฒนาครับ
บ้าพัฒนาวะ
ครับเลขวิ่ง
วิ่งเจ็ดกับหก
วิ่งเจ็ดกับหก ครับ
เล่นไปที่เจ็ด
โอ้ครับเน้นที่เจ็ด โอ้ยคันมาอันคันมันบ่เบิ่นนี่ว่ามันต่ำโป่งนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลข จังไดจังมาเบิ่นจังไดจังมาเบิ่นนั่นเจ็ดเจ็ดวันนี้แหม่
เอา เอาเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
หกแปด
หกแปดครับ
หกเก้า หกศูนย์
หกเก้า หกศูนย์ครับ
กันเบิ้ลแปดแปดตัวเดียว
กัน แปดแปด บาดนี้ สามตัวเลยพ่อ
สามตัวนี้มันเอา หกเจ็ดแปดนี่แล้ว
หกเจ็ดแปด จักคู่พ่อนี่
คู่เดียวไปเลย
เอาคู่เดียวเอาเอาแขนแขนเล่นบ่
เอาแค่แขนรถ
ไม่ต้องเอาหลายดอกเนาะ
ครับ
อันส่วนเลขสองตัวพ่อมั่นใจตัวใดพ่อ
มันใจเจ็ดแปดกับหกแปด
อืม เจ็ด
หกเก้าจะเป็นตัวร่องนี่
ครับ
ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจะเป็นตัวร่องอยู่
อืมครับ เจ็ดเก้า แล้วก็หกเก้าเป็นตัวรองเนาะครับเนาะ
ครับ มันใจเจ็ดแปด
อืมมั่นใจเจ็ดแปด อ่ะขอบคุณ
ซื้อว่าว่าซื้อหลายได้หรอซื้อเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดเก้าตอนนี้
อะไร โอ้โอ้ขั้นพ่อซื้อพ่อซื้อซ้ำ เลขสามคู่นี่
ซื้อสามคู่
อ๋อ แสดงว่าติดศูนย์นี่เป็นตัวรองเนาะ
ศูนย์เป็นตัวร่อง
อ๋อ ถ้าพี่น้องเข้ามากระจัดได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ส่วนตัวพ่อมักเจ็ดแปดหกแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ของพ่อเซียนทุ่งฝนเด้อพี่น้องเด้อ มีของเก่าเทียบให้เบิ่งนำ พ่อเพิ่นให้วิ่ง เจ็ดกับหกเพิ่นเน้นที่เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์กันแปดแปดถ้าถ้าเลขเบิ่นเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่นมาเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่หกเจ็ดแปด ส่วนตัวพ่อเพิ่นมักได้อพี่น้องก็ได้ยินอยู่หรอกเนาะ พ่อเพิ่นก็ขี่เจาะคือกันคือเจ็ดแปดแล้วก็หกแปด แล้วก็ เจ็ดเก้าได้อพี่น้องตัวพ่อเพิ่นขี่เจาะ ถ้าพี่น้องมักสุดเต็มก็จัดไปเลยหกคู่หกหางบนล่างไปกลับ เอาตามนั่นล่ะขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนในหลาย เอาโชคหมานกันพี่น้องเฮงๆเรื่อยๆกัน หลังรับรัฐบาลไทยแล้วแล้วก็มา ลาวพัฒนาบัดนี้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม